ครับ สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาดูปลาค่อใหญ่ กุ้งสด กุ้งสดๆ เลยครับ จากดอนเป้า โอ้ จะแซ่บ อันนี้คือหอยครับ หอยเชอรี่แกะมาอย่างดี ถุงละ 50 บาท ได้อย่างเยอะ ครึ่งโลวะเนาะลุงน้อยเนาะ แล้วก็นี่เป็นปลาช่อนครับ ปลานานี่ลุง ตัวใหญ่ครับ 3 ตัวโลเนาะ กำลังกินพอดีเนาะลุงเนาะ ครับ น่ากินมากครับ เป็นด้านปลา อันนี้เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วลุง ปลาตะเพียน ใช่ไหมลุง
เพียน
ปลาตะเพียน ปลากา ขายโลจักบาทลุง
50
50 บาท ถูกครับ ไม่ต้องไปหายากหรอกครับ มาซื้อนี่เลย ถูกมาก ปลาสดๆ กุ้งสดๆ ครับ กุ้งแกเลี้ยงเองครับ น่ากินมาก ครับผม ขอบคุณมากครับ